ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง
กฏแปลกๆใน Lego
ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน
กูหมายถึงกฏเด็กน้อยอ่ะ
เคยเจอบ้างไหมที่มึงบอกห้าม runner อะแต่มึงกลับ runner ซะเอง เคยเจอบ้างไหมที่มึงบอกห้ามสแปม แต่ผลมึงแม่งก็ใส่สแปมเหมือนกันอะแต่ถ้าพวกมึงไม่เคยเจอ เดี๋ยววันนี้
ครูจะมาติวให้พวกมึงเอง
เอาล่ะนักเรียน
พวกมึงตั้งใจฟังนะ
กฎข้อที่ 1 ห้ามหนี ใช่ครับ กฎนี้เป็นกฎที่เด็กเอ๋อตั้งขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะได้ไล่คิวแบบไม่ต้องเสียเวลาไล่ตาม แต่ถ้าให้พูดตรงๆนะ ไม่มีใคร
โง่
อยากเสียค่าหัวแบบมึงหรอก พอหนีมึงก็บอก easy runner แต่พอมึงหนีเองมึงก็บอกไปตั้งหลัก อะไรวะ
แล้วมึงจะหลอนเพื่อ
กฎข้อที่ 2 ห้ามสแปม มันเคยมีช่วงหนึ่งเว้ยที่กูโดนหาว่าสแปม แล้วคนที่หาว่ากูสแปมอ่ะ
มันแม่งเล่นผลพระ
คือมึงต้องเป็นเด็กเอ๋อเลเวลเท่าไหร่แล้ววะ ถึงด่าคนอื่น
แล้วแม่งไม่ดูตัวเองเลยสัตว์
และคำว่าสแปมในภาษา Lego มันก็หมายถึงการกดสกิลรัวๆหรือการตีรัวๆ ฉะนั้นถ้ามึงอยากสแปมนะ มึงก็สแปมไป มึงปล่อยให้เด็กเอ๋อมันหลอนอยู่คนเดียวไป
เชื่อครูเดี๋ยวครูให้ฟรีเลยเอ้ยเดี๋ยวให้เกรดฟรีเลย
กฎข้อที่ 3 ห้ามแปลงร่าง กฎข้อนี้เรียกได้ว่าเป็นกฎที่
โคตรเอ๋อที่สุด
ในบรรดาทุกกฎของเด็กน้อยใน Lego เลยก็ว่าได้ คือต้องเข้าใจว่าสกิลส่วนใหญ่ใน Blox fruits มันจะมี 5 สกิลใช่ไหม สกิลแปลงร่างสกิล V กินไปแล้ว 1 สกิลเคลื่อนที่สกิล F กินไปแล้ว 2 เท่ากับว่ากูก็เหลือสกิลผลที่ไว้ใช้ PVP แค่ 3 สกิล ซึ่งก็ต่างจากมึงที่มีสกิลผล PVP ตั้ง 4-5 สกิล
แล้วมึงจะเอาเปรียบคนอื่นเพื่อ
กูไม่เข้าใจเลยว่ะไก่พวกที่มาหลอนยาแล้วมาเล่นเกม Lego อะและกฎข้อที่ 4 ห้ามใช้เผ่า V4 จริงๆกฎข้อนี้แม่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกฎห้ามแปลงร่างเลย คือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เผ่า V4 เนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆเว้ย หรือถ้าจะให้คนอื่นรับทำราคามันก็ไม่ใช่100 200อ่ะ แต่มึงกลับเป็นเด็กเอ๋อตั้งกฎโง่ๆว่าห้ามใช้เผ่า V4 อะไรวะ แต่ขอโทษนะ
จะหลอนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงไม่มีเผ่า V4 มึงก็ยอมรับดิวะ ไม่ใช่อยู่ดีๆไปตั้งกฎโง่ๆว่าห้ามใช้เผ่า V4 ถ้าพูดตรงๆนะ มันแม่งไม่ได้ดูเก่งอะไรเลยอะแต่มันดู
โคตรหลอนมากกว่า
ฉะนั้นข้อคิดของเราในคลิปนี้ก็คือ ถ้ามึงเจอเด็กเอ๋อ มึงก็ตั้งกฎเวอร์ๆไปว่า
ห้ามเอ๋อไอสัตว์